มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งแสงทั้งเงา ด้วยกัน เป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางๆแค่ในใจของฉันเพียงคนเดียว
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนรถกำลังจะไป สยามพารากอนเพราะว่าจะไป พักผ่อนบ้างเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่ปูคือ วันนี้ได้พักผ่อนแล้วก็เลยว่าจะไปแลกตังค์ไปญี่ปุ่น แล้วก็เดี๋ยวจะ คงหาอะไรกินแล้วก็ซื้ออุปกรณ์พวก อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปชวนเพื่อนมาดูนะ แชร์ไลฟ์ด้วยเข้าใจไหม สวัสดีครับพี่เก้สวัสดีครับพี่คิมมี่ สวัสดีครับทุกๆคน Hi Don't forget to share this live อย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้แล้วก็บอกต่อด้วยนะครับ แชร์ง่ายมากเลย อย่าลืมให้ของขวัญด้วยนะ วันนี้ได้พักหน่อยได้พักหน้าได้พัก ร่างกายเนื่องจาก ทำงานมาแทบทุกวันเลย วันนี้เลยได้พักหน่อย รู้สึกว่ามีกำลังใจ สวัสดีครับอันยอง Hi Don't forget to give a little gift to me.
สงสัย
ขอบคุณนะครับ อย่าลืมให้ของขวัญเยอะๆ ไปชวนเพื่อนมาดูNewyear เร็ววันนี้ เราได้กลับมาไลฟ์อีกแล้วเนื่องจากครั้งที่แล้วไลฟ์ทำอาหารวันนี้ก็เลยแบบว่ามาไลฟ์พูดคุยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราได้พักผ่อนจากการแบบ ถ่ายละครงานอีเวนต์เยอะแยะมากเลย เลยได้พักวันนี้วันหนึ่ง เลยต้องออกมานะครับ เพื่อมาแลกเงินที่สยามแล้วก็ คงหาอะไรกินเลยก็ซื้ออุปกรณ์อาบน้ำ นู่นนี่นั่นโน่นนะ แอบอยากดูหนัง ยอง สวัสดีครับ ไปตามเพื่อนมาดูเร็ว สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะให้ของขวัญเขาด้วย อย่าลืมให้ของขวัญเขาเยอะๆนะ วันนี้ทำงานแหละขี้เกียจจังอะไรวันนี้วันเสาร์วันหยุดนะต้องมีคนว่างมาดูไลฟ์เขาเร็วไปชวนทุกคนมาดูไลฟ์แล้ว คิดถึงก็ต้องให้ของขวัญ สวัสดีครับ ไปตามเพื่อนมาดูเร็ว I'm melting melting like wax something like that. วันนี้ได้พักหน้าหนึ่งวันนะครับเนื่องจากแต่งหน้าทุกวัน มาทำงานวันหยุดด้วย งั้นก็ต้อง ให้ของขวัญ
ที่ฉันทำลงไป สายตาใคร
Hi.
ฉันไม่มอง
But now I will going to Siam Paragon for exchange my money because on Monday I will go to Japan for travel, something like that, with people, and but now people just on the way to Paragon. ตอนนี้ก็ สวัสดีครับโอ้ยให้ทุเรียนด้วยของโปรดดีเลย พี่โบ๊ทแบบไม่ชอบทุเรียนอย่างแรง ใสๆวัยรุ่นชอบ ความใสใสจริงๆมันขาวไปไหมหน้าจอมันขาวไหม แซนมาแล้วแซนน้อยของขวัญนะไหนขอของขวัญหน่อย ชอบกินทุเรียนมากคือแบบทุเรียนหมอนทองทุเรียนชะนีนี่คือแบบชอบมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปูไปพารากอนพี่จะไปกินทุเรียนอะไรไม่ใช่วันนี้คงไม่ได้ไปกินเพราะว่าพี่โบ๊ทไม่ชอบ สวัสดีครับ วันนี้ได้พักผ่อนหน่อยอ่ะรู้สึกแบบ วันนี้ตื่นต้อง11:30แล้วก็แบบเล่นกับหมากินข้าว แซนให้น้อยจังเลยอ่ะต้องให้เค้กแบบพี่ปูดี เอาเค้ก ทำไมคนนี้ให้ได้ค่าเยอะจัง ใช่
ใจที่ร้อง
ใช่ที่หลังต้องได้กอด อยากได้ขนมอีกอ่ะขอขนมอีกได้ปะ
ฉันเตรียมใจมา
안녕 안녕 วันนั้นไปเดินงานใน Entertain จำได้เลยนิวเดินอยู่แล้วแบบ มีคนพูดกับนิวตอนที่นิวเดินพรมแดงอ่ะเขาบอกว่าแบบ 안녕 안녕 안녕하세요 อะไรเงี้ยแล้วแบบมีคนไทยอ่ะแต่ก็เคยบอกว่าคนไทยค่ะแล้วก็มีคน น่าจะพี่ก๊อฟป่ะครับเหมือนเขาถ่ายคลิปแล้วนิวก็ไปเห็นอะไรเงี้ย ก็เลยว่าแบบ งงว่าแบบ เขาทำไมเหรอลุคเหมือนเกาหลีขนาดนั้นเลยวะ สงสัยว่าเราแต่งหน้า เหมือนเกาหลี วันนี้ได้พักไหมครับ
ทำอะไรสุกัส
พี่พีทไปไหนอ่ะ
หวีผม
พี่ทิมมี่ไปอีกเร็ว พี่กี้หรือไม่ของขวัญด้วยนะ
ดู
จริงเหรอเสียงพูดแซนเหรอจริงเหรอ แบบมีคนพูดอันยอจำได้เลยอ่ะคนไทยค่ะ อยากได้ของขวัญเยอะๆนานๆมาไลฟ์ทีหรือเปล่า จริงๆก็พยายามจะมาไลฟ์ให้เป็นบ่อยๆแหละแต่ว่างานเยอะมากช่วงนี้คือแบบ คือเหมือนแบบว่าช่วงนี้แบบงานแน่นใช่ไหม ซีรีส์เยมยูคีไทยจบแล้วนะครับผมเย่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  รอติดตามซีรีส์ของ Newyear นะ จะ on air สิงหาคมนี้ ภาพจะสวยไหม จะเล่นเป็นบทอะไร จะน่าติดตามไหมรอดู วิ่ง น้องเนี่ยมาเร็วเลยนี่ Thank you for sending gift to me. Don't forget to share this live on your Facebook. Yeah. อย่าลืมแชร์นี้ด้วยนะคะ Hi. How are you today? But I think today in Thailand is quite hot. Something like that. ผมจะเรียนเพื่อสอบปลาย คืออะไรอ่ะ <laughs> Hi, Bino Indonesia. And thank you for sending gift to me. I'm very happy because I'm very tired for my work. But today I'm chilling day and free day. Yeah, I want to be a relax something like that. วันนี้เลยแบบว่าขอ relax หนึ่งวันนะครับ วันนี้พี่โบ๊ทเลิกงานเร็วด้วยเลยรู้สึกว่า พี่โบ๊ทต้องพาไปกินอร่อยอร่อยอร่อย หรือเปล่า ขอบคุณนะครับ เคโรเปจังตอนนี้อยู่อันดับ3แล้ว อันดับ2คือใครเอ่ย เซนริวเตอร์ขอบคุณนะครับ Thank you so much ไปทำงานก่อน ก่อนไปแชร์ไลฟ์เขายัง Don't forget to give a little heart, yeah, in the right side to me. And if you have a money, you can send a gift to me about cake and some durian, something like that. Thank you. I'm very happy when I'm live because I'm read about many comment in this live. I'm very happy. Yeah, I'm very impression. Thank you so much. Hi, 안녕하세요. How are you? พี่กรุ๊ปเลือดอะไรครับเลือด A ครับ อินโดนีเซีย Selamat siang. Hi. Xin chào. 你好 안녕 โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม ชื่อเมย์น้องเมย์ขอบคุณนะน้องเมย์ Hi from Malaysia. Hi to Malaysia. 안녕. Wow, I'm so you have to send me a little many gifts to me. I'm very proud of me. น้องจ๋าจี้สวัสดีครับ Selamat so sorry. Thank you J พี่โบ๊ทโทรมา